วันนี้พบกับผมอ้ำท่าตะโกนะครับวันนี้มีดที่พี่เห็นนะครับเป็นมีดปีลึกนะครับเป็นปี 62 นะครับโค้ดเริ่มมีการตอกนะครับตอนปี 60 เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ตอกปี 61 62 63 64 65 แล้วก็ 66 นะครับก็หลังจากนั้นก็หลวงพ่อมรณภาพนะครับก็ปี 62 นะครับก็จะอยู่นี้ถือว่าเป็นปียุคต้นเลยนะครับหลวงพ่อเนี่ยนะครับหลวงพ่อพัฒน์จะเริ่มดังนะครับเริ่มมีเป็นที่รู้จักเนี่ยอย่างแพร่หลายแบบว่าบารมีเปิดแบบสูงสุดเนี่ยตอนปี 63 นะครับปี 62 ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ปีลึกนะครับปีลึกนะครับแต่โค้ดปี 62 จะเป็นโค้ดค่อนข้างเล็กนะครับจำนวนการจัดสร้างนั้นค่อนข้างน้อยครับนะครับแต่ละรายการนะครับยิ่งเป็นวาระพิเศษปี 62 นะครับก็จะราคานั้นค่อนข้างตึงเลยนะครับถือว่าเป็นรุ่นนิยมทุกรุ่นเลยนะครับมีดหมอเนี่ยเล่นกันเล่นหากันทุกรุ่นซื้อขายกันได้ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ผมเองก็นะครับรับเช่าอยู่ทุกวันนะครับเพียงแต่ไม่ค่อยจะมีคนส่งมาแบ่งปันนะครับ ปี 62 นะครับโค้ดที่ใช้นะครับปี 62 เนี่ยนะครับเขาจะเป็นโค้ดนะครับพัด 98 ปีนะครับตอนปี 62 หลวงพ่ออายุ 98 ปีนะครับพอปี 63 เนี่ยอายุ 99 ปีก็เป็นพัด 99 นะครับโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดตัวเล็กนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้พี่ๆชมนะครับเนี่ย จำนวนการจัดสร้างนะครับในยุคนั้นถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าคนที่ไปที่วัดนั้นไม่เยอะนะครับก็นะครับถ้ามีดหมดก็ช่างทำมาส่งนะครับไม่ได้ทำมาแบบว่านะครับไม่พอกันเหมือนตอนยุคปี 63 นะครับตอนปี 63 เนี่ยก็คือว่านะครับต้องต่อแถวกันเลยนะครับเพราะว่า ความต้องการมากกว่านะครับช่างที่ทำได้นะครับเนี่ยอย่างปี 62 ลายหน้าเกี้ยวนะครับนี่ก็เป็นลายหน้าเกี้ยวของช่างยุคต้นนะครับเนี่ยใบขนาด 5 นิ้วนะนี่ก็ตอกเป็นลายนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นล้อพิมพ์ล้อลายจากครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ก็เป็นหน้ากระสมพงษ์นะครับเป็นแหม่เรียบนะครับแหม่เรียบนะครับสภาพมีดนั้นโอ้โหถือว่าสวยงามนะครับตอกลายเนี่ยนะครับคงเอกลักษณ์ของช่างพยุหะนะครับนี่ตอกลายคมนะครับโค้ดที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับปี 62 นะฮะ ถ้าเป็นเล่มเล็กเขาจะไม่เขียนปีแต่ถ้าตั้งแต่ 5 นิ้วขึ้นไปนะครับจะมีการเขียนปีนะครับ2562นะครับเนี่ยปีลึกเลยนะครับอย่างเล่มนี้นะครับผมเปิดแบ่งไว้พี่ๆไว้เล่มละ 2,000 บาทนะครับ นี่ก็เป็นปี 62 เหมือนกันนะครับโค้ดตัวเดียวกันนะครับนี่ปี 62 ก็จะมีโค้ดตัวเดียวนะครับนี่นะฮะ นี่ก็เป็นสำนักช่างธนชัยนะครับนี่นะฮะ สภาพมีสวยนะครับเข้มขังเลยนะครับแหมนะครับเรียงตรงนะครับสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับเล่มละ 2,000 บาทนะครับ นะถือว่าราคาไม่แรงถ้าเป็นวาระปกติถ้าเป็นวาระพิเศษเนี่ยนะครับอย่างเช่นเพชรพยาธรนะครับหรือ ทรงปีกุ้งนะครับปี 62 นั้นก็ราคาต้องว่ากัน 5,000 6,000 ขึ้นไปนะครับสวยๆก็ต้องมี 7,000 นะครับอย่างนี้นะครับเล่มนี้ผมเปิดแบ่งนะครับถ้าเป็นด้ามตัด 3 นิ้วนะครับนี่ก็เปิดแบ่งพี่ๆในราคาเล่มละ 1,500 บาทนะครับช่องผมจะราคาไม่ค่อยแรงนะพี่นะแต่รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้นะครับปี 62 นะครับสวยงามนะครับเนี่ยอันนี้เป็นสนิมบางๆอย่างเงี้ยนะครับสามารถ ซ่อมบำรุงนะครับดูแลรักษาได้นะครับผมเองใช้สกอตไบรท์นะครับถ้าเป็นสนิมบางๆเราสามารถนะครับเคลียร์ได้นะครับขัดออกได้นะครับหรือพี่นะครับควรที่จะต้องทาน้ำมัน นะครับหรือวัสลีนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับถ้าเป็นสนิมบางๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจ นะครับแต่ถ้าเป็นสนิมลึกนะครับ มันก็ จะติดอยู่กับมีดอย่างนี้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมีดหมอก็นะครับคู่กับสนิมอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเราเก็บแบบไม่เป็นสนิมได้มันจะดีนะครับอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้ก็เอา 1,500 นะครับแบ่งปันพี่ๆ 1,500 นะครับแต่ถ้าเป็น9นิ้วนะครับ9นิ้วเนี่ยผมมีเล่มเดียวนะครับแล้วก็ผ่านมือเนี่ยนะครับปี62เนี่ยเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่2นะครับนี่เล่มที่2โค้ดปี62ก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนี่ย สวยงามนะครับฝีมือช่างชนะชัยนะครับนี่ก็เป็น ลายเสมาครึ่งใบนะครับสวยงามนะครับ1เกลียวเชือกนะครับ1ร่องเลื่อนสวยงาม นะครับตอกเป็นนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับปี2562ด้ามกระดูกนะครับเล่มนี้ผมเปิดแบ่ง 10,000 บาทนะครับเล่มนี้ เปิดแบ่ง 10,000 บาทนะครับใครมีปี60นะครับผมจะเริ่มรับเช่านะครับตั้งแต่ปี60 61 62จนถึง66นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับอั้มท่าตะโกนะครับรับเช่าและให้เช่ามีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับรับประกันแท้สากลนะครับเล่นหาสบายใจนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเก็บเงินปลายทางอยากจะผ่อนอยากจะจองนะครับสามารถนะครับทักข้อความด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับเป็นไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับสามารถโทรพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็มาให้ดูนะครับปี62สวัสดีครับ